กับคุณโก้เองเคยรู้สึกว่าคำนี้เป็นคำที่มันทำให้หัวใจเราสั่นไหวหรือไม่ชอบนั่นเองอ่ะคือคำว่า สวยเหมือนผู้หญิง
มันเป็นคำชมนะเขาเข้าใจ แต่ณตอนนั้นน่ะเราได้ยินปุ๊บเรารู้สึกว่าเราถูกตัดเราถูกแบ่งแยกมันเป็นคำบอกว่าเธอไม่ใช่ผู้หญิงเธอแค่สวยเหมือนผู้หญิงนั่นคือสิ่งที่เรารู้สึกว่า เราไม่ค่อยอยากได้ยิน
คือณ ตอนนั้นที่ได้ยินคือรู้สึกโกรธเหรอหรือว่า
คือสวยก็สวย ไม่โกรธไม่โกรธรู้สึกเสียใจมากกว่ารู้สึกอยากจะให้เขาแบบสวยก็พอละ
แล้วมีไหมคะที่แบบ สิ่งที่เราได้รับการปฏิบัติอย่างที่มันไม่ เรียกว่าไม่ให้เกียรติกันอะไรเงี้ย
มี โดยเฉพาะสุภาพผู้ชายไม่เรียกสุภาพบุรุษ
ถ้าผู้ชายทำแบบนั้นต้องไม่ใช่สุภาพบุรุษเนอะ
ผู้ชาย ใช่เพราะพอเขารู้ว่าณวินาทีนั้นรู้ว่าอ้าวเธอไม่ได้เป็นผู้หญิงตั้งแต่เกิดปุ๊บอย่างเงี้ย มารยาทที่จะดูแลเราเนี่ยต่างกันถึงเนื้อถึงตัวได้เลยบางคนจับก้นอย่างเงี้ย
อื
ตีก้นอย่างเงี้ย
ม
ซึ่งแบบอันนี้คือไม่ไหวอย่างยิ่งคือโก้แบบ เฮ้ยเธอไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้
ความน่ารักอันหนึ่งพอหลังจากที่คุณแม่ก็รู้แล้วแหละว่าอันเนี้ยเป็นลูกสาวแม่แล้วนะเขาก็จะมีคำพูดใหม่เช่นผู้หญิงดีๆเขาจะไม่ทำแบบนี้นะ
ใช่ใช่
อ๋อเหรอเขาเปลี่ยนไปเลยใช่ไหม
เขาสอนแบบนั้นผู้หญิงไม่ทำแบบนี้ผู้หญิงไม่พูดจาแบบนี้
สอนการเป็นผู้หญิงไปแทน
ใช่ค่ะ
อืม
เราก็เลยซึมซับไปเรื่อยๆ
ค่ะ
พูดจาแบบนี้มารยาทแบบนี้
แต่จริงๆนะ
ค่ะ
จะบอกว่าพูดแล้วจะโกรธก็โอเคอะแต่ ก็ไม่ได้มีตรงไหนเลยเนอะที่แบบ
ดูไม่ใช่ผู้หญิง
เป็นผู้หญิงมากกว่าพี่อีกอะดู
และในวันที่เป็นเจ๊เปียของสตรีเหล็กในวันนั้นเนี่ยโด่งดังแบบที่เรียกว่าชีวิตพลิกไปเลย
ตอนนั้นน่ะจะไปเดินที่สยามนั่งรถเพื่อนติดไปเพื่อนทำงานมาบนคลองก็ลงมาบนคลองก่อนก็เดินไปก็ผ่านร้านรองเท้าร้านหนึ่งเป็นร้านตัดแล้วว่าเอ้ยเข้าไปดูคือเข้าไปก็ไม่ได้ซื้อคนในร้านก็มาขอถ่ายรูปพอขอถ่ายรูปเสร็จเสียงดังอะค่ะร้านข้างๆก็เข้ามาในร้านเข้าไปในร้านเต็มไปหมดเลยแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วเราก็เดินงงๆออกจากร้านมาโดยมีคนเดินตามเรามาแล้วก็ถ่ายรูปไปตลอดทาง
ค่ะ
แต่เขาก็เรียกว่าเจ๊เปียเจ๊เปียอย่างเงี้ย
เรียกเจ๊เปียตลอดเรียกไปตลอดแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็กลับบ้านงงจนมีเขาเรียกว่าอีเวนต์ใหญ่อันนึงคือหนังเข้าไปเยอะไปเยอะมากแล้วก็มีแฟนคลับเขาก็ทำเวทีแบบอย่างดีเลยมี
งงไหม
standee มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอานักแสดงขึ้นไปพอนักแสดงขึ้นไปอ่ะ เวทีพัง
อืม
อืม
คนกรูขึ้นมาทุก
ค่ะ
ขึ้นมาหานักแสดงทุกคนอ่ะไม่ใช่คนใดคนหนึ่งไม่ใช่พี่ติ๊กเจษฎาภรณ์คนเดียวแต่ทุกคนเลยคืองงไปหมดเลยจนต้องเอานักแสดงไปเก็บแล้วก็ประกาศว่าถ้าไม่อยู่ในเพราะว่าไม่เป็นระเบียบจะเอานักแสดงกลับเลย
ลองมาหันเรื่องความรักบ้างดีกว่าในระหว่างทางค่ะกับการเป็นเพศทางเลือกมันมีอุปสรรคเยอะไหมคะ
ก็เยอะนะคะ
ค่ะ
มันเป็นยุคก่อนนี้ที่เขาไม่เข้าใจไง
ความรักครั้งแรกที่รู้สึกแบบว่าโอ๊ยถูกใจจังเลย
ครั้งแรกเลยเป็นตอนเด็กตอนเรียน
ค่ะค่ะ
ต่างฝ่ายต่างชอบกันเหมือน puppy love อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเรื่องนั้นก็คบกันอยู่ปีหนึ่งมันเป็นปีที่ใกล้จะจบ
ค่ะ
เราใกล้จะจบแล้วเขาก็จะเป็นรุ่นน้องที่ใกล้จะจบแต่ตอนนั้นเป็นตอนที่เสียใจของความรักครั้งแรกเสียใจมากเสียใจแบบว่าอุ้ยกินไม่ได้เลยจากแบบอ้วนเหลือผอมไปเลยอะไรอย่างเงี้ยจนอาจารย์ยังทักเลยแบบว่าอุ้ยโก้ไม่สบายโก้ไป
เสียใจเพราะอกหัก
ใช่ตอนนั้นอกหัก
แปลว่ามันจบลงเพราะ
เขาก็บอกตัดสินใจแบบเลิกแบบฉุบฉับอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของ ภาวะเด็กวัยรุ่นน่ะเลิกกันเสร็จอุ้ยเสียใจอุ้ย hurt ร้องไห้ไม่เคยแบบว่าอกหักครั้งแรกแบบร้องไห้เศร้าแบบโอ๊ยก็ได้ประโยชน์อย่างหนึ่งคือแต่ก่อนจะอวบมาก จากน้ำหนัก60อ่ะ ไหลลงไปเหลือแค่ 49
หุ่นดีเลย
หุ่นดีผอมไปด้วยจนอาจารย์บอกว่าโก้ป่วยแน่ๆเลยไปหาหมอกันอาจารย์จะพาไปหาหมออะไรอย่างเงี้ย
Club Friday Show. จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง